รถมาส่งเครื่องซักผ้าเลยค่ะ คันบักใหญ่เลยค่ะพุ่น รถมาส่งอันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนพุ่น คันบักยางใหญ่เลยค่ะ โอ้ยยางใหญ่เลยเนาะ ไปแล้วค่ะ น้องเจมก็มาถ่ายเล็กๆน้อยๆให้เพิ่นเบิ่ง ให้ทุกคนเบิ่งด้วยค่ะ เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าใหม่ ให้มาเบิ่งดู คันบักยางใหญ่เลยค่ะ รอมาตั้งไหนหลายมื้อ เครื่องซักผ้าใหม่ พระเอกก็จะต้องมาให้คุณไปได้อพระเอกเด้อถ่ายพระเอกพระเอกบ่แวมๆจักหน่อยก่อน โอ้ยถอดเสื้อแล้วบอกพระเอก <laughs> แต่ว่าโลแต่ทุกคนพระเอกยายเจ้าไม่อยากถ่ายแล้วนี่ เฮ็ดตลกนั่นแหละ โอ้ยเบิ่งดอกไม้นำกัน ไปเอารถมาลากค่ะไปบ้านปู่กับย่าล่ะแต่บ่ได้ถ่ายคลิปดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นส่วนตัวถ่ายบ่ได้ค่ะพระเอกก็จะเอามาใส่ค่ะ โอ้หนักอยู่เด้อพระเอก พระเอกก็ตั้งเครื่องซักผ้าแล้วหรอกค่ะ ตั้งหม้องเก่านี่ล่ะ เครื่องเก่าก็เอาไปทิ้งแล้วเอาไปทิ้งของห้างนั่นล่ะ หม้องที่ทิ้งอันพาไปเบิ่งนั่นล่ะค่ะ รอมาเดือนกว่าเขาก็ได้ คือรอโดนเลยว่าติตอนซื้อก็ว่าบ่รอโดนมันว่าบ่มีในไอ้ ตอกขายอันนั้นน่ะเลยบ่ได้มาส่งต้องรอเดือนกว่าแต่ก็ได้มาแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอบแห้งนะคะ เครื่องซักผ้า เครื่องนี้สีขาวๆนี่ แล้วก็เครื่องอันนี้ก็จะเป็นเครื่องอบผ้าแห้งค่ะเพราะว่าหน้าหนาวจะต้องใส่เครื่องอบ หน้าร้อนบ่ต้องใส่ค่ะเอาไปตากข้างนอกได้ ให้ทุกคนเบิ่งว่าได้เครื่องซักผ้ามาแล้ว มันแมงอีหยังเลยนะทุกคนมันโตใหญ่แท้เจ๊เจิมเลยเห็นแล้วว่าตื่นเบิดแม่ เอิ้นพระเอกกล้าๆก็โลดแมงอีหยังนี่เหรอผีเสื้อบ่ให้เจิมก็บ่ฮู้ไปเอิ้นพระเอกมาเบิ่งก่อนค่ะ เจิมไปบอกพระเอกมาเบิ่งพระเอกก็ว่า Vart svenska namn
Jag vet inte, ta kort på den ska vi titta.
โอ้ยเราบ่รู้ดอกว่าอีหยังว่าซั่นมันผีเสื้อบ่ว่าซั่น อันถ่ายรูปเอาไปเบิ่ง ว่าซั่น
Zooma gör du då, så ser de är större fattar jag.
โอ้ย เอา
Då zoomar man jättemycket stort.
เอาเบิ่งใกล้ๆแล้วบอกว่า โอ้ย แม่นอีหยังเอาถ่ายรูปไว้เบิ่ง พาทุกคนมาเบิ่งแม่น้ำค่ะ แต่หากว่าก็เห็นเห็ดออกทุกมุมทุกแก้วโลดค่ะทุกคน มองดูเนี่ยเห็ดนะ เห็ดผึ้งขาลายนี่แหมดอกงามงามมึงดูเพีย ในป่าพุ่นก็มีค่ะ โอ้อันนี้ดอกนี่ก็งาม โอ้แต่ยายเจิมก็เว้า สไตล์ยายเจิมนี่เด้อค่ะทุกคนโอ้ยเอนี่ล่ะ <laughs> เออดอกนี่งามแท้ เก็บไปค่ะเก็บไปใส่ไอ้ ต้มใส่ช่องฟรีซไว้ นี่งามบ่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหัวส้ม ลมก็แห้งแต่ก็วิวสวยงามค่ะ บ่ได้มาถ่ายทุกคนเบิ่งหลายมื้อแล้วแม่น้ำค่ะ แม่น้ำก็เย็นมันได้ว่ายน้ำแค่เที่ยเดียวปีนี้ ย่างไปเบิ่งไกลๆ โอ้น้ำลดหลายอยู่ตัวนี้ สะพานยุบลงไปเลยนะ ไม้อันนั้นก็เอาไว้คือเก่าล่ะ เอาไว้ บ่ให้นกเป็ดน้ำมาอัน ขี้ใส่หั่นล่ะค่ะ น้ำใสแจ๋วเลย แม่น้ำสวยบ่ค่ะ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเอามือจับ ถ่ายเอาจักหน่อย ท้องฟ้ามึงดูแม่น้ำนะคะทุกคน น้ำยุบหลายๆค่ะ ไปเบิ่งซาวนานำค่ะปะ บ้านน้อยซาวนา ไม่ได้ค่อยมาซาวนาดอกค่ะ เบิ่งข้างในยายเจิมเปิดประตูไว้แล้ว ข้างในก็จะมีนี่แหละ เอาฟืนมาไว้นี่มาไว้ให้ ใส่ให้ซาวน่าอันนี้ก็อุปกรณ์ตกเบ็ดแต่ก็บ่ได้ตกเบ็ดแล้วค่ะเพราะว่าพระเอกบ่สบายบ่ได้ตกเบ็ดแล้วไม่ได้พายเรือไปให้ทุกคน ชมแล้ว FC ใหม่ FC เก่า ไม่ได้เห็นพายเรือหลายปีที่แล้วก็บ่ได้พายหรอกค่ะ นี่นั่งหมู่นี้ก็จะเห็นวิวค่ะ อันนั้น มันก็เป็นหมองไอ้ เอาฟืนใส่แล้วก็ก้อนหินแล้วก็เอาน้ำสาดแล้วก็จะร้อน พูนแล้วก็มองไปเบิ่งวิวข้างนอกนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามธรรมชาติค่ะอยู่กับธรรมชาติเนาะ ไปค่ะกลับบ้าน คุยกันเทิงบ้านเทศอีหยังกะ ไปเบิ่งยายเจิมโลดกิจวัตรประจำวันยายเจิมก็มีแต่อยู่ในป่านี่แหละค่ะ ถ่ายวิวสวยๆงามๆธรรมชาติทุกคนเบิ่งคือเก่าค่ะ พาทุกคนมาเก็บบักถั่วพุ่มค่ะ ถั่วลันเตาก็เก็บไปกินเรื่อยๆอยู่ ยังมีอยู่ค่ะเนี่ย ถั่วลันเตา อันข้าวโพดยายเจิมนี่คือบ่เป็นดอกด้วยค่ะทุกคน ไม่รู้มันจะเป็นดอกจะได้กินไหม ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร ปีหน้าลองใหม่ มาค่ะมาเก็บถั่วพุ่มนั่นกัน นี่ค่ะ ถั่วพุ่ม ว่าติเก็บไปเอ้าทุกคนบ่เห็นเนาะเอาเบิ่งไกลๆอะทุกคนอุ้ยดกแท้ ตั้งกล้องให้ทุกคนเห็นไกลๆเป็นหยังล่ะ เห็นบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ เนี่ยค่ะหน่วยใหญ่งามบ่ค่ะ หน่วยใหญ่แล้วมันแก่เต็มที่แล้วยายเจิมก็จะเก็บไป ต้มกินค่ะ เอายายเจิมเก็บก่อนเด้อค่ะทุกคนนี่ล่ะเต็มอยู่นี่ล่ะค่ะเอาแหวกให้ทุกคนเบิ่งก่อน เต็มเลยค่ะ เก็บถั่วพุ่มแล้วก็เบิ่งดอกไม้นำค่ะ นี่ถั่วพุ่มเก็บได้ ดอกไม้ก็งามในกระถางนี่งามแล้วค่ะ ยังจะเหลือในกระถางนี่เราไว้ให้ชมนะคะ นั่งคุยกันที่เก่าค่ะ โต๊ะท่านประธานนั่นล่ะ FC เพิ่นตั้งให้ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน พาทุกคนให้เก็บถั่ว ลองดูทุกคน เอาไปต้มค่ะเอาไปต้มซุปใส่เห็ดใส่เห็ดมันปูค่ะ ก็บ่ได้เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งจักเที่ยก็กินเฮ็ดกินเรื่อยๆล่ะค่ะแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่ง แต่หากว่าไฟฟ้าก็ดับค่ะทุกคน ไฟฟ้าดับ4 ชั่วโมงแล้วยังไม่กลับคืนมาเลยค่ะไฟฟ้าเป็นหยังค่อยดับ ลมมันแห้งต้นไม้ ลมมันแห้งต้นไม้ได้ล้มทับสายไฟแต่ว่าคือเฮ็ดโดนแต่4 ชั่วโมงก็ยังบ่แล้วอยู่ยายเจิมก็บ่ได้ไปเบิ่ง YouTube บ่ได้ไปเบิ่ง Facebook อิหยังจักอย่างเลยค่ะเพราะว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ พอไฟฟ้าดับก็บ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ก็บ่เป็นหยังก็มื้อนี้ก็ เขาเอาเครื่องผ้ามันตัดไปค่ะทุกคน อันยายเจิมบอกว่าเขาเครื่องซักผ้ามาส่งนั่นแหมค่ะ ก็ยังบ่ทันได้ลาคลิปจบเลยมันก็ตัดไปก็เลยมาถ่ายใหม่ ไอ้คลิปยายเจิมก็อยู่ป่าๆเสียเด้อค่ะ ก็ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เขามารับชมแล้วก็มารับฟังแล้วก็เขียนในคอมเมนต์มาให้อ่าน ยายเจิมก็ ขอบคุณก็ได้แต่ว่าขอบคุณแล้วก็ให้ทุกคนใน มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ คลิปยายเจิมก็จะมีเว้าไว้ อัน FC ถามมาก็ตอบไปเนาะค่ะ ค่ะ เขียนมาเด้อค่ะยายเจิมก็ตอบได้เท่าที่ตอบเด้อค่ะก็เว้าให้ฟัง พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.